เสียงกระซิบจากริมคลอง หญิงสาวที่ไม่เชื่อคำเตือนของผู้ใหญ่ ลองดีกับสิ่งลี้ลับจนถูกคำสาปที่ทำให้เธอได้ยินเสียงกระซิบปริศนาตลอดเวลา เสียงที่ค่อยๆกัดกินสติสัมปชัญญะของเธอ ตัวละคร แก้ว นักศึกษามหาวิทยาลัยที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในช่วงปิดเทอม เป็นคนหัวดื้อและชอบท้าทาย ยายปริก หญิงชราสติไม่สมประกอบ ที่ชาวบ้านเชื่อว่าแกเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น อาศัยอยู่กระท่อมริมคลองท้ายหมู่บ้าน แก้วกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดซึ่งอยู่ติดริมคลอง ยายปริกเดินมาเตือนเธอว่า พลบค่ำอย่าไปท่าน้ำนะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปอยู่ด้วย แก้วหัวเราะเยาะและหาว่ายายปริกเพี้ยน ตกเย็นวันนั้นเพื่อเป็นการเย้ยหยัน เธอจงใจไปนั่งห้อยขาที่ท่าน้ำหน้าบ้าน ยายปริกเห็นเธอจากไกลๆ และจ้องมองเขม็ง ก่อนจะยกมือขึ้นมาพนม แล้วพูดอะไรบางอย่างที่แก้วไม่ได้ยิน ตั้งแต่คืนนั้น แก้วเริ่มได้ยินเสียงคนกระซิบเรียกชื่อเธอเบาๆ ตอนแรกนึกว่าหูแว่ว แต่เสียงนั้นดังขึ้นและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่เรียกชื่อ แต่เริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตที่น่าอับอายของเธอ ซึ่งไม่มีใครเคยรู้ เสียงนั้นตามหลอกหลอนเธอทุกที่ ไม่ว่าจะเปิดเพลงดังแค่ไหนก็กลบไม่มิด และมันมักจะดังที่สุดเมื่อเธออยู่ใกล้แหล่งน้ำ แก้วใกล้เป็นบ้าเต็มที เธอไม่ได้นอนมาหลายคืน เพราะเสียงกระซิบที่เปลี่ยนเป็นคำสั่ง กลับมา กลับมาหาข้าที่ริมคลอง ในคืนเดือนมืด สติของเธอขาดผึง เธอเดินละเมอเหมือนคนไร้วิญญาณ ตรงไปที่ท่าน้ำ เสียงกระซิบในหัวพูดอย่างอ่อนโยนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ดีมาก ในที่สุดก็กลับมา รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงรองเท้าของแก้วลอยอยู่ในคลอง คำถามชวนคิด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออำนาจลี้ลับจากภายนอก หรือคือจิตใจของเราเองที่พังทลายลงจากภายใน